เรียนอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีว่าที่บัณฑิตใหม่ แล้วก็นิสิตทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะที่รุ่นน้องได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อแสดงความยินดี ให้กับว่าที่บัณฑิตใหม่ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในอีก ประมาณหนึ่งเดือนข้างหน้านะคะ ตัวอาจารย์เองเนี่ยก็มาเพื่อแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับนิสิตของอาจารย์ที่อุตส่าห์ตั้งใจเรียนมาสี่ปีและกำลังจะจบ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะฝากไว้ก็คืออาจารย์อยากเห็นนิสิตของอาจารย์นะคะ เป็น บัณฑิตที่ ดีที่เก่ง และมีความภูมิใจ ภูมิใจในอะไร ภูมิใจใน ความวิริยะอุตสาหะที่เรามีจนประสบผลสำเร็จได้ ภูมิใจในสถานศึกษาที่เรากำลังจะ จบ ภูมิใจในความรู้ความสามารถที่เรามี แล้วก็นำเอาความรู้ความสามารถนั้นไปนำพาตัวเอง ไปนำพาครอบครัว แล้วก็นำพาประเทศชาติให้ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ผลบุญที่เรา พยายามที่จะทำในสิ่งที่ดีนะคะ หรือพัฒนาประเทศ พัฒนาตัวเอง พัฒนาครอบครัว จะส่งผลให้เราเองเนี่ย พบแต่สิ่งที่ดีๆ และก็โชคดีค่ะ ส่วนรุ่นน้องนะคะ ที่ ยังไม่ได้จบในปีนี้เนาะ ก็ ดูพี่เขาเป็น เยี่ยงอย่างเอาไว้นะคะ ในสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เขาทำดีมาตลอด แต่อันไหนที่พี่เขาทำแล้วพลาด ก็ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่าง เพราะสิ่งนั้นถ้าหากเราทำตามเราก็จะเจ็บนะคะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ อาจารย์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากฝาก บอกให้ทั้งนิสิตที่กำลังเรียนอยู่นะคะ แล้วก็บัณฑิตที่กำลังจะจบไป ประสบแต่สิ่งที่ ดีๆนะคะ พบพบแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็ มีความสุขค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ